วันนี้เรามีเมนู หมูเทริยากินะคะ ขั้นแรกด้วยก็เริ่มด้วยกระเทียมนะคะ ผัดกระเทียมจนเหลืองเราก็ใส่ หมูลงไปนะคะ ไปผัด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 ลงไปผัดไปเรื่อยๆผัดจนกว่ามันจะ สุกมากขึ้นนะสุกขึ้นเรื่อยๆนะคะ ผัดไปค่ะผัดวนไป นะคะ หลังจากนั้น นี่ก็ใกล้สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ ใส่ซอสนะคะ ใส่ซอสคิคเมน ซอสเทริยากินะคะ ของคิคเมน โอ้ยเราโฆษณาไปหรือเปล่าเนี่ย แล้วก็ผัดนะคะ ผัดผัดผัดไป แล้วก็เพื่อเพื่อให้มันนุ่มนะคะ เราก็ใส่น้ำลงไปนะคะ แล้วก็ผัดไปจนกว่ามันจะงวดนะคะ งวด ผัดไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่ามันจะงวด น้ำมันงวดลงงวดลงไปเรื่อยๆนะคะ รสชาติเราก็ไม่ต้องเติมอะไรอย่างอื่นแล้วนอกจากซอส เทริยากินั้นอย่างเดียวนะคะ เป็นอะไรที่สำเร็จมากแล้วก็อร่อยด้วยไม่หวานไม่เข้มจนเกินไป นะคะ
อาการพระองค์ชายคงจะดีขึ้น
นี่ก็ใกล้ได้แล้วนะคะ เราดูจาก ปริมาณน้ำที่มันลดลงแล้วก็ การที่เราเพิ่มน้ำมันทำให้หมูเรานุ่มนะคะ จากเดิมที่เราผัดจนมันแห้งแล้วมันจะแข็งนะคะ แล้วมันก็เราเติมน้ำลงไป มันก็จะทำให้หมูเรานุ่มนะคะ นี่ก็ใกล้เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็เตรียมเสิร์ฟนะคะ ผัดดูนะคะ สีมันก็จะ เข้มขึ้นเป็นสีแบบน้ำตาล แล้วก็ ตักใส่จานได้เลยค่ะ แค่นี้ก็เราก็ได้หมูเทริยากิอาจจะเป็น อาจจะเปลี่ยนเป็นเมนูเป็นไก่ด้วยก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะ หมูเทริยากิค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
เป็นไงเป็นกัน
ไปทำทานกันที่บ้านได้นะคะ ง่ายๆ